เอาละค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมานั่งรถกรีนบัสแบบ VIP กัน ซึ่งใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆที่เราคัดมาให้ทุกคนค่ะ ให้ดูคร่าวๆก่อนเข้าคลิปจริงเด้อ การเดินทางก็ต้องมีสัมภาระใช่ไหมคะสำหรับใครที่มีสัมภาระเยอะก็สามารถฝากไว้ที่ใต้ท้องรถได้เลย นี่คือระหว่างที่เรารอรถนะคะ ก็คือรถที่เราเดินทางวันนี้จะเป็นเส้นเชียงใหม่ เชียงราย แล้วก็แม่สายค่ะ เมื่อรถมาจะสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็มีป้ายข้างหน้าค่อนข้างชัดเจนสำหรับค่าใช้จ่ายการเดินทางก็ตกที่คนประมาณ 380 ค่ะ ไปอย่างเดียวนะ ต่อไปเราจะรีวิวที่นั่งกันเลยนะคะ จะเป็นเบาะหนังที่พื้นที่กว้างมากสำหรับเรา แต่เบาะรองคอค่อนข้างต่ำสำหรับเรา แล้วก็ทำให้ปวดคอระหว่างนั่งนะ อันนี้ก็จะเป็นสเปซข้างหน้าเยอะมาก มีที่เก็บของ มีที่จับ แล้วก็ที่ใส่น้ำอะไรเรียบร้อย
ส่วนบรรยากาศ
อากาศข้างในค่อนข้างกว้างแล้วก็โปร่งนะคะ ไม่มีความอึดอัดเลย ถ้ามองไปข้างบนก็ให้ฟีลเหมือนอยู่ในเครื่องบินเลย มีเลขแบ่งที่นั่งอย่างชัดเจน จะมีที่นั่งข้างขวา 2 ที่นั่ง แล้วก็ที่นั่งข้างซ้ายประมาณ 1 ที่นั่งสำหรับคนที่เดินทางคนเดียวค่ะ บรรยากาศก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ที่นี่มีห้องน้ำให้เข้าด้วยนะ ก่อนเดินทางอย่าลืมคาดเข็มขัดเพื่อความปลอดภัยนะคะ นี่เป็นปัญหาของคนขาสั้นค่ะ เพราะว่าเราขาสั้นทำให้แบบไม่สามารถเอาขาวางตรงที่พนักข้างหน้าได้เนาะ แต่เขาก็มีการแก้ปัญหาด้วยการมีเบาะสำหรับเราสามารถเปิดเบาะออกมาได้ แล้วก็วางขาประมาณนี้เลยค่ะ ก็ค่อนข้างสบายพอสมควร ซึ่งการปรับเนี่ยสามารถปรับง่ายๆได้ที่ซ้ายหรือว่าข้างขวาของเบาะนะคะ เขาก็จะมีสลักให้ 2 อัน ระหว่างการเดินทางทุกคนสามารถเอามือถือหรือว่าเอาหนังสือมาอ่านได้ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆระหว่างที่เราเดินทางนะคะ ข้างในแอร์ค่อนข้างเย็นทำให้การนั่งแบบว่ามันก็รื่นรมดี แล้วก็ทุกคนก็จะเป็นส่วนตัวของตัวเองเนาะ ก็ดูบรรยากาศไปเพลินๆค่ะ ก่อนออกเดินทางเขาจะมีพนักงานมาแจ้งรายละเอียดให้ครบ แล้วก็สอบถามเกี่ยวกับสถานีลงเพื่อให้ง่ายนะ ตัวนี้คือน้ำและขนมที่ทางกรีนบัสแจกให้เรานะคะ สามารถนั่งกินระหว่างทางได้ นี่ก็จะเป็นวิวระหว่างข้ามจังหวัดไปเชียงรายนะคะ ก็สำหรับเราแล้วการนั่งค่อนข้างที่จะโอเค พื้นที่กว้างแต่ปวดคอเพราะว่าบ่า แต่ใครที่ไม่มีปัญหาสำหรับการนั่งก็แนะนำให้ลองนั่ง VIP ดูเนอะ